แม้สตีฟ จ๊อบส์ ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple และนักปฏิวัติแห่งโลกดิจิทัล จะได้รับการขนานนามจากคนในหลากหลายวงการว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ และเป็นนักออกแบบด้านไอทีระดับอัจฉริยะบุคคลของโลก อย่างไรก็ตามด้วยบุคลิกภาพและมุมมองที่แตกต่างจากผู้คนทั่วไป ทำให้หลายคนพากันออกมาตั้งข้อสงสัยว่า บิดาแห่งโลกดิจิทัลผู้ล่วงลับไปแล้วรายนี้ สมควรที่จะได้รับการเคารพยกย่องจากสาธารณชนทั่วโลกหรือไม่ หนึ่งในผู้ที่ออกมาแสดงความกังขาต่อความ
And, um,
ยิ่งใหญ่ของสตีฟ
but at the same time, they have paid certain prices.
จ๊อบ ส์ล่าสุด คือมัลคอ ม แกลดเวลล์
For example,
นักเขียนสารคดีที่โด่งดัง
they've paid a lot more
ที่สุดของโลกในปัจจุบัน
to go to see a live concert than I did.
นายแกลดเวล
Right? So of course, of course he did that.
ล์กล่าวระหว่าง ร่วมงานของห้อง
But he's a,
สมุดสาธารณะ
he was somebody who, you know, in his,
ในนครโตรอนโตของ ประเทศแคนาดาว่า
the my favorite
สตีฟจ๊อบส์
That he co-founded around.
ถือเป็นนักธุรกิจ และผู้ประกอบการ
The visionary started to put his baby back on track,
ที่ชาญฉลาดมาก ที่ สุดคนหนึ่ง นอกจาก นี้เขายังเป็นนักประชาสัมพันธ์ตัวเองที่หาตัวจับ
becoming chief executive. A range of iconic products followed.
ยาก
In two thousand four, he announced that he had pancreatic cancer.
อย่างไร ก็ตามนัก ธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ใช่ผู้ที่ควรเคารพ เชิดชูเสมอ
He seemed to have it beat.
ไป
A lot of
โดยนายแกลดเวลกล่าวถึงข้อเสียของสตีฟ
more
จ๊อบส์ว่า
uh, on the very good.
เขา เป็นผู้ที่ขโมยความคิดของผู้อื่นมาเป็นของ
Long battle with pancreatic cancer, Jobs stepped down as Apple C E O in August
ตนเองอย่าง ไร้ยางอาย ขณะ เดียวกันยังชี้อี
and handed over the reins to his successor, Tim Cook.
กว่าในอีก ห้าสิบปีข้างหน้า ชื่อของสตีฟจ๊อบส์
He'll be remembered as a man who revolutionized modern culture and saw the power of digital technology to change the way we live.
จะไม่มีใครรู้จัก ต่างกับชื่อ ของบิลเกตผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft ซึ่งเป็นคู่ แข่งของ จ๊อบส์ที่จะได้รับการยกย่องเชิดชูไปอีกยาวนาน อันเนื่องมาจากคุณงามความดีที่เขาทำไว้ โดยการช่วยเหลือผู้ยากไร้ในประเทศโลกที่สาม
I think I've, I firmly believe that fifty years from now, he will be remembered for his charitable work. No one will even remember what Microsoft is. And of the great entrepreneurs of this era, people will have forgotten Steve Jobs. Who is Steve Jobs again? But Gates will be, there will be statues of Gates across the third world, and people will remember him as the man who, I, you know, there's a reasonable shot he will cure, because of his money, we will cure malaria.
ทั้งนี้บิลเกตและภรรยาได้ก่อตั้งมูลนิธิของพวกเขาขึ้น พร้อมกับบริจาคเงินกว่า หกหมื่น ล้านบาท เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆทั่วโลก ขณะที่นายแกลดเวลถือเป็นนักเขียนฝีปาก
And, um,
กล้า เจ้า
but at the same time, they have paid certain prices.
ของผลงานหนังสือแนวสารคดีที่ขายดีที่สุดทั่วโลกหลาย
For example,
เล่ม
they paid a lot more
ในจำนวนนี้รวมไป ถึง
to a live concert than I, I think I,
The Tipping Point จุดชนวนคิดพลิกสถานการณ์
I firmly believe that
ตลอดจน Blink มหัศจรรย์ความคิดชั่ว
fifty years from now, he will be remembered for his
พริบตา และ Outliers สัมฤทธิ์พิศวง
charitable work. No one will even remember what Microsoft is. And of the great